สันคอสไลด์ 19 บาท 3 ชั้นสไลด์ 19 บาท เนื้อเป็ดสไลด์ก็ 19 บาท เมนู 19 บาทเพียบเลยอะ เข้ามาก็หอมกลิ่นน้ำซุปแล้วอะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแพร กินกันจังยินดีต้อนรับนะครับ
งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปนั่งที่ไหนดีคะ
นั่งฝั่งนี้ดีกว่าครับ
คุณพัชราคะอย่างแรกทำไมชื่อร้านถึงเป็นชื่อกินกันจังคะ
เข้าถึงง่ายเข้าใจง่ายแล้วติดหูครับ
มีอยู่กี่สาขาเอ่ย
10 สาขาครับ
10 สาขาแล้วอะทุกคนแล้วอะไรทำให้เราแตกต่างจากเจ้าอื่นๆล่ะคะ
คุณแพรก็ต้องลองสแกน QR code ดูครับ
นี่ได้มาแล้วนะคะสแกนเลยคือมันเยอะมากเยอะแบบ <laughs> ยังสกอร์ไม่หมดและเดี๋ยวก่อนหมูสไลด์สันนอก 19 บาท สันคอสไลด์ 19 บาท 3 ชั้นสไลด์ 19 บาท เนื้อเป็ดสไลด์ก็ 19 บาท นี่เมนู 19 บาทเพียบเลยอะ
ครับ
นี่คือจุดเด่นของร้านเลยป่ะคะ
ใช่ครับนี่แหละครับเป็นชาบูพรีเมียม a la carte ที่เริ่มต้นเพียงถาดละ19 บาทครับผม
แล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆที่คุณคะ สกอร์นิ้วแล้วเหนื่อยอะงั้นขอสั่งเลยได้ไหมคะ
ครับได้เลยครับ สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะมีน้ำซุปอะครับที่ทางร้านเราจะมี2น้ำซุปก็คือน้ำซุปใสแล้วก็น้ำซุปดำที่ลูกค้าพูดถึงกัน
ค่ะ กลิ่นน้ำซุปตีหน้าเลยอะเธอคือมันหอมมาก โหเยอะมากอะ
พวกนี้จะเป็นเมนูของทางร้านเองจะเป็นเมนูที่เริ่มต้นที่ราคา19 บาทครับส่วนฝั่งนี้จะเป็นหมูที่เริ่มราคา79 บาทครับผม
ก็คือจะเป็นตัวพรีเมียม
ใช่ครับ
ซึ่งลายเนื้อสวยมากเลยอะนี่อันนี้เป็นเนื้อส่วนไหนคะ
วากิว top size ครับ
วากิว top 5
ใช่ครับตัววากิวจะถาดละ129 บาทครับ
เดี๋ยวนะคะนี่วากิวเริ่มต้นที่129 บาทเหรอ
ใช่ครับ
คุณ เราจะเป็นตัวแทนทุกคนชิมสิ่งนี้ให้ค่ะ มันดีคือเนื้อมันจะมีความแบบนุ่มนะแล้วก็น้ำจิ้มก็ดีนะอร่อยมากนอกจากน้ำจิ้มทาเละแล้วเนี่ยมีน้ำจิ้มตัวอื่นด้วยอีก2ตัวต่างกันยังไงคะ
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มหลักของที่ร้านครับอันตัวนี้จะเป็นซีฟู้ดสำหรับทานกับอาหารทะเลครับ
เนี่ยเราชิมแบบเนื้อพรีเมียมไปหมดแล้วอยากให้เราชิมเนื้อฝั่ง19 บาทไหม
ก็จะมีเนื้อเป็ดด้วยนะครับของทางร้านตัวนี้ก็19
เนื้อเป็ด
บาทครับ
19 บาทนี่คือดูดีเลยนะ มีตัวไหนที่อยากให้แพรลองชิมอีกไหมคะ
ก็ถ้าจะเพิ่มความอร่อยของการกินเนื้อเราก็ต้องเอาเนื้อมาพันกับชีสครับผม เป็นไงบ้างครับ
เข้าใจแล้ว ทำไมถึงมี10 สาขา อร่อย อร่อยมาก เนื้อดีเจอชีสและเจอน้ำจิ้มนี่คือแบบจบ นี่คุณ เดี๋ยวจะหาว่าฉันกินแต่พรีเมียม สันคอ 19 บาท คือคุณภาพไม่ต่างอะไรกับถาดใหญ่เลยอะแค่ว่านะเนี่ยเราสามารถอิ่มได้ในราคาหลักร้อย แล้วอร่อยด้วย ซุปน้ำดำคืออร่อยมาก ดี คุณพัชราคะคือจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เราไม่ได้มีหน้าที่มากินอย่างเดียว เรามีหน้าที่มาค้นว่าทำไมร้านกินกันจังถึงได้อร่อยขนาดนี้มีเคล็ดลับหรือของลับไหมคะ
อ๋อมีครับเดี๋ยวขอเชิญของลับได้เลยครับ
มาแล้ว ของลับคืออันนี้เหรอคะ
ใช่แล้วครับของลับของทางร้านครับผมซอส Kikkoman ซอสต้นตำรับของญี่ปุ่นครับเพราะว่าจุดสำคัญของร้านชาบูนะครับก็คือน้ำซุปผมจึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Kikkoman ซอสต้นตำรับของญี่ปุ่นครับผมเพราะว่ามันมีความเข้มข้นกลมกล่อมครับผมเวลาในการปรุง
ค่ะ ไม่น่าล่ะ ตอนที่หม้อซุปมาวางเนี่ยถึงได้กลิ่นที่แบบคุ้นเคยแล้วก็เตะจมูกขนาดนี้ นี่ใช้มานานยังคะ
ใช้มาตั้งแต่สาขาแรกเลยครับ
จนถึงสาขาที่ 10
ใช่ครับ
นี่แหละค่ะคุณ เชื่อแล้วว่านี่คือเคล็ดลับความอร่อย และเอาจริงๆนะแพรก็เห็นด้วยว่าชาบู kikkoman เนี่ยเป็นของคู่กันเลยนะ เพราะว่านี่คือต้นตำรับมาจากญี่ปุ่นจริงๆ และนี่ก็คือของลับครับเชฟที่แพรน่ะเอามาฝากทุกคนกัน ครั้งหน้าแพรจะพาไปที่ไหนก็ติดตามกันให้ได้ วันนี้เราสองคนลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ